บ่แม่นน้องแววตากระติดมานะเพิ่นนี่บ่ อ่ะนะ โอ้โอ้ยเย็ด โอ้ยโอ้ยเสื้อขาว <laughs> เอ็ด ยับ เอ็ด ยับ ยับ เอ็ดโอ้ยเอ็ด
เจ้าจะเฮ็ดช็อตให้ได้เนาะ
บ่ข่อย
ฮับ ลงนี่นี่
ยังไม่ได้นั่งข้างหน้านำ
พุละคอยไล่ให้นั่งกระบะเลย
เอาสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีหากมาแต่เพื่อนน้องลูกป่าฝนตกยางมากบ่ได้ดีก็ขอที่น้ำอ้ายเพิ่น
โดยเนาะสบายดีสบายดี โดยเป็นจังไดเราสิไปไทยมื้ออื่นใช่บ่
บ่สิไปมื้อนี้เด้
เอ้าใช่ว่ามัน
ไปตอนแรกมื้อนี้วะ
โอ้ผู้ใดสิมาหับ
บ่เตียงเราไป
โอ้ไอ้เตียงสิพาไป
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดอยู่ใช้ถามเราอยู่บ่
เราว่าอยู่มุกแล้วอะ
โอ้เฮ็ดอยู่มุกได้น้องคือย่างเอามื้อนี้ ทางยาก โอ้ จังได๋โทรศัพท์ตกบ่เมื่อกี้นี่ ฮะมันบ่สลบแล้วบ่ ฮะ <laughs> กี่โต เห็นน้องโมดอกมักมาถ่ายช่วงตอนเช้าตอนเช้าเนาะ
โดย บ่คันฝนบ่ตกกับตอนแลงเพิ่นมาตอนเช้า
แต่ว่าเด็กน้อยนี่จักใดคุมื้อนี่จับโทรศัพท์ขึ้นมานี่บ่อยากหัวโลด
โดย
หรือว่าเห็นโทรศัพท์นี่บืนดาวดาวให้อยากลิ้นอยากหยัง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาต่ออีกคลิปพี่น้องเลยถือว่าเปิดภาพขึ้นมาจะ พาลงฝนตกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าให้เพิ่นหยุดเพิ่นเช้านี่โอ้ยพี่น้องเนาะ คือสิยากมื้อนี้เปิดมื้อ ทางเขาลุงช้างเพิ่นก็ ขมุกขมุมเราก็ได้ว่าเท่ากุบหมวกก็บ่ยอมใส่พี่น้องเลย ทนแดดทนฝนแห้งอีหลี เจอบ่นุ่มแข้งผล เป็นไข้ปบเมื่อหาซื้อยาแล้ว นี่แหละจังหวะ แบบว่าดนๆเนาะพี่น้องเนาะดนๆเฮาแข่งคือนึงหรือว่า เฮาแข่งแดดสินะเฮาแข่งแดดนี่ห่วย มันก็ บ่คือแข่งฝนเด้หมอแข่งฝนนี่หัวเฮาเปียกเฮาซุ่ม เย็นบาดนี่โอ้ยเนาะ ระมัดระวังช่วงนี้ เป็นไข้เป็นหนาวง่ายพี่น้องเอ้ย ได้ทั้งบ่าวยาวก็นั่งโกโจอยู่ โอ้ยเนาะสบายดี
สบายดี
<laughs> เป็นจังได๋
ตกพี่น้องเอ้ย
ถ้าทั้งเขาอ้ายเพิ่นขึ้นมาบ่
โดยตาก็เสียบลงเสียบลง
อยากรับเลย
อยากรับจ้ะ
บ่มีชมให้กินเนาะช่วงเนาะ
มีอยู่บ่ครับ
ใช่ ขึ้นไปก็ห่างต่อสิฟาด
มีต่อบ่
ป้านี่นะนี่นะค่อยไปได้แม่นได้เอาเจ้าเห็นบ่ เห็นอยู่บ่
บ่
นี่เชิงกลางๆรถนี่ เบิ่งเดี๋ยวเฮาสิซูมกล้องเข้ามาแล้วสิชี้ให้เบิ่งนำกล้อง โอ้แสดงว่าบ่แม่นนายพรานปานใด นี่เจ้าเห็นบ่นี่ เห็นบ่
ต่อยังไงน่ะ
ต่อใหญ่แล้วเอาหัวนี่
คือบ่จุดเลย
โอ้ยเนาะ สิกล้าจูดต้องแม่นเอื้อจ้าพุ่นแล้ว
เฮ็ดเทิงนะบ่น่ะ
จูด เห็นแต่เฮิงแล้วตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือนสาวต้าพุ่น
แสดงว่ามีแต่บ่ต้านะนี่เนาะตาดี
บ่แต่วิตาบ่นั่นเห็นน้อยๆนึง
แสดงว่าใหญ่แล้วเนาะ
นี่ ใหญ่แล้วบัดนี้นะ
เป็นนางแล้วจ้ะ
โอ้ยเนาะมันชับหัวแล้วก็เป็นแล้วไปบ่
ได้เฮ็ดถ้วยนึง
เฮ้ยจังได๋ฝนตก
เอามันเปียกแล้ว
แต่ว่าเฮ้ยเนาะย่านตาบอกตา
เฮ้ยจุ่มน้ำมันแน่
ย่านตาบวมแล้วค่อย
เอ๊ะ
จักได้ชะเมื่อคำๆอ้าย
เอาน้ำมันรถจักรเลย
ฮะ
จักได้ชะเมื่อคำๆเพราะว่ามันเป็น
พอได้อยู่
ของอันเอื้อจ้านะส่วนเราก็ได้เพราะว่า บอต้านี่เป็นคนเห็นนั่นตัวนะ
บ่แม่นของไผนะ
บ่แม่นของไผดอก
บ่แม่นของทั้งต่อเนี่ยนี่ บ่แม่นไผของไผหรอกพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดไว้กับผู้นั้นได้กินเนาะ
แม่นบ้านเฮาในนี่เด้พี่น้องเอ้ยทันอยู่ทันกินเด้เอ้าเนาะ
ผู้ใดไว้กับผู้นั้นได้
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดอันนี้ได้กิน บ่ได้สอได้ว่าดินไผ
เนาะแต่ว่าบ่ย่านดอกอย่างอื่นนะย่านแต่แม่มันนั่นแหละพี่น้องเนาะ จักแรกแข่งคำคืน เห็นอยู่เพิ่นโฆษณาสุดอัน
แม่นบ่อะนะ
นั่นแหละอันนั้นหังไม่น้อยได้อ้ายนะเจ้าจะไปช่างกันว่าจอดรถไว้หันจะไปช่างกันคืนกันเป็นช่างดึงง่าคอกง่าคามกว่า
เอ้า บ่จันเราไปนั่งอยู่ต้นมันน่ะเราบ่ได้เห็นบ่หรือว่า
บ่ยันยังบ่ทันได้เห็นดอก
อ๋อ
อย่างชาตินี้สิมีแล้วคนท่วงใช่ว่าเห็นนะสิบ่กล้าดอก
แบบมีภายในฮู้แล้ว
มีแต่
เจ้าของเฮือนมาเด้ ยังบ่ฮู้นำจักดิ
ยัน
เอื้
ยังบ่จักดอกไอ้จักอะ
อยจ้านี่เฮาเคยสอนสุพังอยู่เอื้อยจ้าระวังเด้อนี่มีทางต่อได้ว่าซั่น
เออ
ตอนเราเฮ็ดหัวนะ จะลองไปเอาละเพิ่ง
เออ
<laughs> เพราะว่าเคยแล้วว่าต้าน่ะเนาะโอ้ยห้องให้พี่น้องเอ้ยอังต่อบ่ธรรมดาต่อหัวเสือ พุ่นมาแล้วว่าแล้วกันนะเพลงนุ่ม
เดี๋ยวมือซื้อยาว่ะ
ซื้อยาแล้วก็ยังน้ำสติงบ่ล่ะ <laughs> เพิ่นน่ะ เอาเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ไอ้บุญก็บ่แม่นขึ้นมาแล้วบ่ตาขาวเทะเลเทะเลมาเลย
แม่นบ่
คือขมุมขมุมมาแล้ว โอ้ ยับ เพื่อนพี่น้องเนาะ โอ้ยโอ้ <laughs> โอ้มาเพิ่นกะบุดูดิชื่อเพิ่นน่ะเนาะ
ฮะ
<laughs> บุดูดิว่าซั่น ชื่อ มาเพิ่น เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าแล้วเนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนแน่เสียงผ้าเสียงพลพี่น้องเอ้ย ตกแสดแสดอยู่บ่ยาบ่เช้าจักเทื่อ ขนมข่อยคนรักบ่
ขนมน้ำมันเนี่ย
น้ำหันบ่โอ้เนาะขอรับว่าห้อยน้องเวตาเอาไปบ่เนาะหรืออยู่ใช่วะ
ของเมียจะบอกข่อยว่านุ่มเด้อ
โอ้ยมีขนมมีนมใช่แล้วเนาะบ่เป็นนั่นแล้ว กินลาแค่เฮียดไงแล้วเนาะถ้าเบิ่งรถบ่บุญแล้วก่อนสิ
นี่
มารอดบ่
ตันโก้ขึ้นมาเลยฮะเอ้า
โอ้ เนาะพูนมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ทุกเจ็ด แต่ใครอยู่รถเพิ่นตีนหนามพี่น้องเนาะ
น้ำ
รถจักรลบก่อนเด้อรถจักรเด้อ
มันสูงเลยว่าละ
เจ็ดบาทนี่ รถจักรเรากำลังเลิก โรงเรียนพี่น้องเนาะ
ทางโหดดีเนาะ
แม่นแม่น สายละบาทนี่ตกสรุปไผชีลบไผละบาทนี่ <laughs> จอดรถจักรเรา อันนี้ก็ อันอย่างก็ยันกับเลขแตกมาจากหรือว่าบอลบุเล่นะ
บ่เละ
แควบุเล่ฮักนะเบิ่ง
ไทยบ่
รถไถเล็งวานนี่ต่อทับ รถ ประมาณนี้นะมาฮอดนี่นะวานนี่เนาะจึงดังโป๊ะรถ
อ่า
เลยลากกันเข้ามานี้
รถไทยเหรอ
ทักรถบ้านน้าแพงแหละ
เออป้านี่เลย
บ้านนี่เลย นี่กะคอกงัวบ่นุ่ม <laughs> กลางกระตูบกระเต็นในเพิ่น
เอ้ามีงัวมาเลี้ยงแล้วบ่
โอ้มีแล้วแสดงว่าเจ้ากับท่านจักบ่
ยังไง
เพิ่นมีแต่โดนแล้วตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือนพุ่น
เออ
เพิ่นเลี้ยงรับจ้างบ่หรือจังได
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงเอาลูกมัน
โอ้
ข่อยก็หากลังจวดมือมันเข้ามาหัวแล้วไล่นี่คิดว่าแม่นงัวเรา
แต่เป็นงัวเราดิ
บ่แล้ว ข่อยเราเชิดเอ้า ดืบบาดนี่ เฮ้ย โอ้ย
โอ้โหเนาะ เหนื่อยเลยเนาะ
เสียเข้ามานี่ได้บ่ เบิ่งเอา
ไป
ไป
ไปได้บัดนี้เด้อเมื่อได้บ่ไหน
โอเคโอเค
พอแล้วไปได้มาอยู่ อ๋อ
อันนี้กันสิเมื่อคือกันนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าน้องแววตาเพิ่นก็ เสียดบาดนี้
เรียบร้อยแบบนี้นะน้องโวกแบบนี้นะ ผมลงหันนะ
มาบ่จิตหาคันเจาะไม้ข่อยก่อนเนาะ ใส่บ่แม่นน้องแววตากระติดมานะเพิ่นนี่บ่ อ่านะ โอ้ย เย็ด โอ้ยโอ้ยเสื้อขาว ครับ จับ ครับ ยับ ยับ ฮัดโอ้ย ฮัด โคน ไปให้แล้วปั่นนั่นคลองน้ำน้ำหันเด้อ ไปให้แล้วปั่นคลองน้ำตัวหน้าเนี่ย เพราะว่ารถเขามัน จุเอิกแล้วน้ำหันนะ ขี้งออยู่พี่น้องเนาะรถบอต้าก็มาออกไปเอ้า คน ยับ โอ้ โห บ่ได้เฮ็ดลิ้นเลยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันมื่นบ่ไป โอ้ โห ได้หลายบาทอยู่คิงนี้ โอ้ โห
บ่ติงเลย
บ่ติงบาทนี่ถอยหลัง โอ้ เอาสระน้ำทั้งหน้าบาทนี่ โอ้ โอ้ยเนาะโอ้ ชัด ครับ โอ้โธ่ เพื่อชีวิตพี่น้องเอ้ย ฮ่าดู โหดโพ น้องโอ้เอาไปได้ก็ได้ น้องอ่อนจนบ่อันนี้น้องอ่อน
น้องแก้วตากับมาน้ำหันรีบัต
แม่นแม่น น้องอ่อนได้ย่างไปแบบมาหาเนาะ
แม่นเลย ทางเปื้อนเลยเอารถไปเงี้ย
เบาจิตหู้หรือบ่น้องอ่อน
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
<laughs> บ่เคยไปเนาะ
โอ้ นี่แหละทำรถได้จอดแล้วนะมันออกโตนะ โอ้โหจะเป็นประมาณนั่นแหละ โอ้ แล้วบาทนี่เนาะโอ้โห เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้ว นี่แหละบอต้าจังว่าถ้าอยู่กับค่ำไปชื่อนะถ่ายคลิปกับมันเสียงดังชวดซาดดิกไลพี่น้องเนาะ FC ผู้เพิ่นเบิ่งก็ เพิ่นก็คือสิ รำคาญนะ <laughs> เสียงสวาดสวดอยู่ก็มันนี่ เอาเจ้าบ่อยากถ่ายคลิปบ่ เจ้าบ่อยากถ่ายคลิปบ่วะ อ้าวนั่นแหละจังโทรให้ขึ้นมาไว้น่ะเนาะจำอยากได้คลิปก็มาถ่ายคลิปกับเมื่อแล้วว่ะ
น้องปลาแล้วเนาะไปอ่านทางก่อนว่าฝนตก
บ่ มัน
ยาบ่ได้
พังหน้าบ่ได้ยินหลังเนาะเพราะว่า ทำอยู่ไปก็มันค่ำไปชื่อนะมันค่ำไปชื่อกับฝนตกชาติชีดอยู่พุ่นแล้วเนาะ คือว่าเครื่องเจ้าอยู่เฮือนน้องโมพุ่น
แอนที่เข้าไปไว้เมื่อเดือน
ไปเฮือนน้องโมกับเมื่อแหละ น้องอ่อนกับพุ่นโทรศัพท์ตกน้ำ <laughs> โอ้ย เก็บโทรศัพท์ไปไว้แล้วนั่น
เรื่องของทางละโหด
ปาโธ่ เจ้าจะเฮ็ดช็อตให้ได้เนาะ
บ่
ฮับ
ขอยังไม่ได้นั่งข้างหน้านำ
ลงนี่นี่ พุละคอยไล่ให้นั่งกระบะเลย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีหากมาแต่เพื่อนน้องลูกป่าฝนตกยางมากบ่ได้ดีก็ขอที่น้ำอ้ายเพิ่น
โดยเนาะสบายดีสบายดี โดยเป็นจังไดเราสิไปไทยมื้ออื่นซั่นบ่
บ่สิไปมื้อนี้เด้
เอ้าไทยว่ามัน
ไปตอนแรงมื้อนี้วะ
โอ้ผู้ใดสิมารับ
บ่เตียงบ่ไป
โอ้ไอ้เตียงสิพาไป
แม่น
โอ้ไปเฮ็ดอยู่ใช้ถามเราอยู่บ่
เราว่าอยู่มุกแล้วอะ
โอ้เฮ็ดอยู่มุกนี่
แม่น
เพราะว่า ถ้าเฮ็ดบัตรประชาชนอยู่ทางฝั่งลาวนี่เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้เนาะแต่ว่านี่น่ะเราจะเฮ็ดบัตรไทย
แม่นบัตรประชาชนของไทย
เนาะ เอาผู้เรื่องแล้วฉันไปพูดฝนตกแล้ว
พี่ก็ข้ามไปเด้นี่
แม่นบ่ละมอแต่ว่าน้องออนบัดนี่ เพราะว่าเห็นโทรศัพท์น้องแล้วตกปลอบรถกันนี่เนาะ บอต้านะชาววิทย์ดานบอลนั้นพูนบอลนั้นไม่ตู้บ่หรือว่า ในคู่เพิ่นบ่ยางกันจ้องแบบมาทางหลังนะวิทย์ดานบอลนั่นแหละแม่นโอเคพี่น้องเนาะไปรอดไปได้ ยังไปบ่ได้แม่นาลีน้องอ่อนพี่น้องเนาะจนบ่ขี่รถจักรไปมื้อนี้ โรงเรียนบอลเพิ่นเข้านั่นบ่ได้ใกล้ได้บ่จิต ผู้ทางโค้งพุ่น
บ่แม่นบ้านนั่นพุ่นบ่
กับบนโค้งพู้นแล้ว เอามันใกล้บ่ ตะนุ่มก็ไปย่ายงัวแหละพี่น้องเนาะพุ่น อ้าโธ่งัวเพิ่นก็แข้งผ้าแข้งโพน จังได๋น้องคือย่างเอามื้อนี้ ทางยาก จังได๋โทรศัพท์ตกบ่เมื่อกี้นี่ ฮะมันบ่สลบแล้วบ่ ฮะ <laughs> กี่โตม อ้าโธ่ อดเอาอดเอาอีก เดือนปลายๆก็บ่ได้แข่งผลละ โมเมนต์สิออกรถใหม่บ่เนาะ แต่ว่ามันเบิดหน้าผลพี่น้องเลย ไปเอากะเดี๋ยวเอานี่ให้สตาร์ก่อน เนาะเจ้าจับคือเก่าก็ได้เนาะเพราะว่า คนนี่บ่เป็นห่วงบ่ได้เป็นห่วงโทรศัพท์กับ ไม้กันสั่น
โอ้ยืน
เพราะว่า
อยู่บ่สงกรานต์ไปบ่
เนาะ คนโอ้คนเฮามันกินยาได้อยู่มื้อนี้สลบแล้วได้ชื่อใหม่ด้วยกอมนี่โอ้ยว่า
ยากอยู่เด้เนาะ
อ่ะเนาะ ป้อนเข้าแล้วบัดนี้ อ่ะนี่เด้อนม
โดย
ไว้บำรุงพอกับแม่มันตัวนี้
โดยขอบใจเด้อ
เอ้ยบ่โดด
โดย
พุ่น กินบ่ต้องแนม บ่ดีดอกบัดนี้เบิ่งนี่ ตาบ่พับเลยโอ้ยโอ้ย บ่ต้าว่าบ่เกี่ยวเนาะที่ว่า มักนอนบ่มักนอนแหละหัวแปรนะ
โดย
พูดมันเป็นตั้งแต่ตอนนอนเด็กแรกตะกี้พูดใช่ว่าไงขึ้นมาซำใดนึงแล้วนอนหลายก็บ่อยากเกี่ยวปานใดดอก ว่าบ่ต้าสังเกตลูกบ่ต้านะ ตั้งแต่เริ่มเดือนนึงพี่น้องเนาะ ว่าตอนนั้นเพิ่นยังซิกยังตีนบ่เป็นเด้
โดย
แล้วมันแปร คือน้องต้นกล้านี่ผู้หัวสิบ่แปรนี่ มันนอนบดมือกันเนาะ
โดย
กับหัวมุนลงค่อมอยู่ แต่ก็ลูกเอื้อยบ่ต้านั่นหัวมุนลงค่อมอยู่นั่นก็เฮงนอนคือกันนอนลึงเลงอยู่ ว่าน้องมินนี่เพิ่นน่ะ เพิ่นมักนอนเงียงมาข้างใต้ทีเด้เพราะว่าแม่นอนข้างเหนือพ่อนอนข้าง ทางตะเวนตกเพราะว่าแม่นอนอันสดน้ำมุนน้ำหยังนะหรือว่าเฮาอยู่กำตอนนั้นน่ะอยู่กำเย็น แต่มีแต่พ่อได้ป้อนนมหรือว่าอุ้มนู่นนี่นั่นตอนนั้นแล้วก็เงียงหน้ามาทางพ่อเลย แล้วก็หัวเพิ่นน่ะเบี้ยวเลยตอนนั้นน่ะ
โดย
บัดพอ เอาเดี๋ยวนี้ก็พยายามให้เพิ่นนอนตั้งแข้งตลอดอยู่ได้พี่น้องแต่ว่า บ่คืนลูกบ่คืนล่างแล้ว
โดย
เป็นน้องหัวเปปลาดุกต่ำเคลื่อนพี่น้อง <laughs> หัวยองตองโยแข้งกันสั่นชาเนาะโอ้ยจะได้ชื่อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยอีเตี้ยละบาดนี้
วางแปลวะ
หัวเป หัวยองยองไปเปซะปลาดุกซนเคลื่อน แม่เพิ่นบอกอยู่โอ้ยว่าพยายาม เอานอนตั้งแข้งโลดแต่น้อยน่ะเนาะอันพลิกดุแต่ว่าบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย พอกินพอกินนี่ก็มันแค้นหั่น โอน <laughs> เนี่ยสามีเพิ่นก็เลยบ่อยากป้อนย้อนว่านอนที่แหละแบบว่าเฮาบ่มีประสบการณ์ที่นะ ยังบ่เคยแต่เพิ่นย้านป้อนบ่เป็น ย้านมันแค้นว่าซั่น ฮอด6 เดือนให้มันนั่งได้ก่อนจังนั่งกินเลยเพิ่นว่า สินั่งสินอนก็มันก็สิแค้นคือเก่าหั่นแหละแต่ว่ามันบ่เคยกินเนาะตอนตะบิดบ่ได้สมัครบ่สตะ
ฮึได้
เพราะว่ามันก็บ่แม่นสิว่าจังหวะนอนลาบลงเลยเนาะเฮาก็เอาเทิงอยู่เนาะจังซี่
โดย แม่น
ทำแบบนอนย้อนคอแต่แงงอยู่ละแม่นอันนี้มัน จังหวะแบบเทิงๆอยู่สินะ แต่เดือนหน้าก็ได้กินแล้วลูกว่าต้าเองก็ได้เพราะว่าเบิด ฮอดวันที่30ก็5 เดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันที่30ก็5 เดือนแล้วก็อีกเดือนนึงบัดนี้เบิดเดือนนั้นก็6 เดือนก็ เอาละกินข้าว ก็แล้วก็ไวอยู่เนาะสาวต้าเนาะ
โดย
ไปไวอยู่เลยเนาะ4 เดือนละ4 เดือนที่เข้า5 เดือนละ
ลูกเฮาก็หมดเดือนนี้วันที่3ก็ครบ5 เดือน
เพราะว่า อันนี้นะเกิดน้ำหลังลูกบอต้า2 มื้อหนึ่งนะนี่นะ2 มื้อ 3 มื้อ ของเจ้าได้วันที่3แม่นบ่
โดย
น้องมินนี่วันที่30เนาะพี่น้อง ล้างปากบัดนี้โอ้ย แล้วก็เพิ่นนี่บ่มักอมมือนี่ ดูแต่แว่นี่ มักหยอกดูดู FC เพิ่นว่าเนาะให้อันอยากได้ยินเสียงน้องต้นกล้าเด้ว่าซั่นเนาะไปลิ้นน้ำน้องต้นกล้าแน่ อยากได้ยินก็ซ้ำสิหยอกแล้วโดนๆหยอกเทื่อนี่เพื่อเพิ่นสิลึก เอาอันหัวมึงดู จ้าเอมึงดู โอน ระวังหูตามหัวหลอนเด้อ แต่นุ่มน้อยเด้นี่เนาะ แต่นุ่มน้อยเด้เนาะ อันนี้เราก็ยังยิ้มอยู่สบายดีปะลูกเบิ่งหั่น
สบายดีทุกลูก
สบายดีเบิ่งดูเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งหั่นฮะเนาะเราก็ยิ้มอยู่
เฮ้ย
ทุญาดู
สบายดี
ฮะ
สบายดีป่ะลุงลูก เฮ้ยยา
ฮะโอ้เฮ็ดเป็นอยู่ เนาะ
เฮ้ยยา
เก่งเก่งเก่งโอ้ยบ่คิวดก เฮ้ย
ลิ้นอยู่ผู้เดียวกับบัดเพิ่นห้องห้อง
บ่แบบว่าเฮาต้องหยอกเพิ่นดู เด็กน้อยน่ะจื้นไหนถ้าเห็นนั่นพ่อแม่หยอกนี่ฮ้องจื้นแล้ว อันนี้เชยไผเชยมันแล้วก็โคโลขี้เหร่อยู่แล้วเนาะ ว่า ฮะแนมน้ำมงว่องอยู่เนาะ
แนมนำบ่เฒ่า
แนมน้ำมงว่องอยู่เนาะ มื้อนั้นบอกเลขกับบัดมือชื่อบ่ออกเว้ย
หือ
บัดมือออกบ่ชื่อ มื้ออื่นบอกใหม่เด้อ เด้อ
โดยค่ะ
มื้ออื่นบอกใหม่เด้อ อยากเว้านำอยู่ได้อยากอ๋อได้
อืม
<laughs>
อื้อฮือ
สามสี่ชื่อพุ่นจักสีแหล่จักมืดเนาะ
โดย
<laughs> จักทองแดงกี่เนาะจักต้นกล้า <laughs> แต่ว่าชื่อในสำมนุครัวตัวเลขเราชื่อรักกับน้องต้นกล้าแหละเนาะชื่อดินชื่อว่าเอิ้นหยอกกันไปชื่อ ใหญ่มาเลยเป็นนักมวยคือบ่เฒ่าเว้าเด้อ
โดย โอ้ย
ใหญ่มาเลยเป็นนักมวย
เมื่อคืนนี่ก็นอนกันผู้ใดนอนใกล้พ่อพู้น แต่ชมก็คือกันนิดเลย
เอาแต่นุ่มชองเด้ว่าอยู่
<laughs> บ่ได้อ้าย พ่อกล่อมนอนได้ อืม
ลูกว่าตาคือกันยามแล้วตอนแรงแหละพอที่เป็นช่วงของพ่อเด้
โดย
เมื่อปุ๊บแล้วก็เริ่มอยู่น้ำพ่ออย่างก็ยามแล้วบัดนี้
โดย นี่ก็พ่อกล่อม
ยามตอนเว้นเนี่ยอยู่น้ำไม่เท่า จักได้ พออัน5
โดย
โมง 6 โมงปุ๊บนี่เริ่มไห้แล้วน้ำไม่เท่านี่ข่อยก็บ่อยากอยู่แล้ว
โดย
ข่อยอยากเข้าไปห้องข่อยอยากนอนเดี๋ยวนี้ข่อยอยากบ่นอนรับตาก็ยากแต่ว่าอยากเข้าไปนอนลิ้นนอนนั่นอยู่ห้องเฮนะ
โดย
เบิ่งก็ครับเนาะ
<chuckles>
เบิ่งก็ครับ น้อยใหญ่เป็นบ่าวเนาะ
โอ้ยค่ะ
ใหญ่เป็นบ่าวไว้เด้อ แต่อ่อนได้คิ้วเพิ่นแล้วดกเชาะ <laughs> อือทื่ออยู่เอ้ย มื้อหน้าหัวอันในเด้อมื้อหน้าเด้อ
โอ้ย
มื้อหน้าให้อันมันหยังก็เจ้าเอิ้นในใดน้องหมูเพิ่นเอิ้นในใดเห็นน้องหมูดอกมักมาเอาอุ้มไปลิ้น
อ่า น้องมืด
น้องเมิด
โดย
เอิ้นน้าสาวบ่เอิ้นว่าไดน้าสาวบ่
โดยเอิ้นน้องโมเอิ้นสาวโม
เอิ้นสาวโม
โดย
เห็นน้องโมดอกมักมาถ่ายช่วงตอนเช้าตอนเช้าเนาะ
โดย บ่คันฝนบ่ตกก็ตอนแลงเพิ่นมาตอนเช้าตอนแลง
แต่ว่าเด็กน้อยนี่จักใดคุมื้อนี่จับโทรศัพท์ขึ้นมานี่บ่อยากหัวโลด
โดย
หรือว่าเห็นโทรศัพท์นี่บืนดาวดาวให้อยากลิ้นอยากหยังซั่นน่ะนะ
แม่นอ้าย
ว่า
มีเทื่อหนึ่งอันนี้ก็แบบเอื้อยเราโทรมาลิ้นนำ ว่า กอดแขนแม่บัดนี้แล้วเพิ่นก็จับโทรศัพท์นำฮ้องใส่เขา เออเอื้อยเราหาเว้านำเราพี่เว้าคำใดก็ฮ้องใส่เอื้อยจนถามว่ามันเป็นหยังบ่ตาว่าบักน่ะมันฮ้องแล้วว่าเออ
ลูกข่อยบัดหัวน้ำหมาอันนี้เบ่งแล้วโอ้ยบาดเรียบร้อยโลดบาดนี้
นี่ เริ่มถ่ายแล้ว
แม่เริ่มชักโลดบาดนี้โอ
เอ้อ
ย เพราะว่าลูกข่อยมันแบบบ่เป็นความลูกข่อยนะ
เออ
บ่เป็นความมีแต่ย่างเลยจับย่างดาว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 ไปแล้วมีแต่จะมาเอามีบแหละ ได้อยู่แต่ว่าให้มีบเองควบเองยังบ่เป็น
โดย
มีแต่จับแล้วย่างโลดแล่นย้วยย้วยย้วยไปเลย
อืม ถ่ายแล้ว
ถ่ายแหละ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายล้างเอาจำเช็ดเลยมันแสบเพราะมันถ่ายดุเด้
โดย
จุ่มจุ่มจุ่มล้างเอาเนาะเพราะว่าบ่ต้าเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ เฮาเช็ดดุน่ะมันอยากบาดเด้ ซีนเขาเจ้ายังอ่อนอยู่
โดย
ล้างเอา เอาฉันไปหาไว้อึชาเด้อพ่อเฒ่าเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบายดู
โดย โดย
บ๊ายบายเบิ่ง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นบ่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะไปจะกลับก่อนเนาะสตาร์สบายดีสบายดี
โดยอ้ายโดยสบายด
ไปีเอากะหาคันจ้องคนนี้ต้องได้ส่งคนได้นี่เนาะ ว่าตกแสดแสดมาแล้วพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ หนุ่มเราก็ไปเลี้ยงงัวแหละงัวนี่มันบ่ทนแดดมันบ่ทนฝนแต่ว่ามันทนแดด ย่านแต่งัวเราแหละเป็นหวัดเป็นไข้ก่อนลูกมันยังน้อยๆนึง มีเพื่องมีอย่างยังว่าเฮาผูกมันไว้อยู่นี่แล้วก็เอาเพื่องเอาอย่างมาให้กินเนาะ ลำบากอยู่พี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงมอยามนี่ก็ได้ เอามีแต่นั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อหากว่าคลิปนี้เนาะเว้าผิดพลาดประการใดว่าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย